ภาควิชานิเทศศาสตร์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์มีทีมผู้บริหารคณาจารย์ที่อุทิศแรงกายแรงใจในการวางนโยบายยุทธศาสตร์การบริหารงานการจัดทำหลักสูตรและมีความเชี่ยวชาญด้านการสอน ปัจจุบันมีอาจารย์ดร.ฤดีธนารักษ์เป็นหัวหน้าภาควิชานิเทศศาสตร์มีคณาจารย์ทั้งสิ้น9ท่าน ตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์1ท่านและจบการศึกษาระดับปริญญาเอก3ท่าน ด้วยศักยภาพแห่งการพัฒนาที่ไม่เคยหยุดนิ่งบนรากฐานของการเป็นผู้นำด้านการจัดการการสื่อสาร สร้างและพัฒนาเครือข่ายด้านการสื่อสารในระดับท้องถิ่น ระดับชาติและนานาชาติตลอดจนการผลิตบัณฑิตที่มีศักยภาพด้านการสื่อสารและการผลิตสื่อเข้าสู่ตลาดแรงงานทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับชาติ ที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพการผลิตบัณฑิตในระดับปริญญาตรีและระดับบัณฑิตศึกษา ทางด้านนิเทศศาสตร์และการสื่อสารให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามความต้องการของตลาดแรงงานในปัจจุบัน พัฒนาองค์ความรู้ด้านการสื่อสารด้วยกระบวนการวิจัยและนำไปใช้พัฒนาแก้ปัญหาในกระบวนการเรียนการสอนและการพัฒนาท้องถิ่น ประยุกต์ใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในการให้บริการวิชาการแก่ท้องถิ่นและสังคม รวบรวมองค์ความรู้พัฒนาและอนุรักษ์สืบสานสื่อพื้นบ้านและศิลปวัฒนธรรมในท้องถิ่น สร้างเครือข่ายทางวิชาการและเครือข่ายทางสังคมเพื่อดำเนินกิจกรรมต่างๆในการพัฒนาท้องถิ่นและสังคม ด้วยศักยภาพแห่งการพัฒนาที่ไม่เคยหยุดยั้งกว่าทศวรรษที่ผ่านมาประสานกับความพร้อมในทุกๆด้าน ที่จะช่วยกันเสริมสร้างให้ภาควิชานิเทศศาสตร์เป็นผู้นำด้านการจัดการการสื่อสารเป็นศูนย์รวมทางความคิด นำทางสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการและการวิจัยเพื่อพัฒนาสังคมที่พร้อมเป็นทางเลือกแห่งอนาคตทางการศึกษาของทุกคนณวันนี้ ภาควิชานิเทศศาสตร์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ในรั้วเขียวเหลืองจึงเป็นอีกหนึ่งภาควิชาที่ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาต่อไปเพื่อเกียรติและศักดิ์ศรีของเราภาควิชานิเทศศาสตร์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์มหาวิทยาลัยเพื่อการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น